Oh no. Oh no.
Oh no.
หาไหม
Oh no. Oh no. Oh no. Oh no.
เห็นหลายรอบ
Oh no.
ฮะ เรียนอยู่นะเนี่ย ไม่ใช่เล่น จะเล่นไปเล่นที่อื่น ไม่ต้องเข้า ต่อหน้านี้ให้จบนะคะ เอาหน้าที่12ก่อนเนาะ
สงสาร ฝ่ายว่าเสนีที่เป็นทาน งุนงานไม่ไหว ไม่ลาใคร เมื่อนั้น มเหสีโศกา อยู่ป่าใหญ่ ขึ้นมาจากท่า ชลาลัย ไม่รู้ที่จะไป แห่งใด เลย ดึก
โอเคนะคะก็บอกว่า คันถึงอะไรคะ คันถึงจึงส่งนางเทวีดูหน้าปานีระเหระหนนะคะ ก็คือ คันไปถึงที่ส่งนางเทวีเนี่ยนะคะ ทหารเนี่ยที่ไปส่งนางเทวีคือไปส่งพระมเหสีเนี่ยดูหน้าปราณีก็คือดูหน้าสงสารนะคะ แล้วก็ละเหระหนก็คือดูท่าทางซัดเซไปตามบุญตามกรรมไม่เป็นหนเป็นทางนะคะ เล่ร่อน เล่ร่อนไปอยู่ไม่เป็นที่นะคะ แล้วเกิดอะไรขึ้นคะ เสนีที่ได้กินสินบนนะคะ เสนีเนี่ยที่ได้กินสินบนก็คือคนที่รับทรัพย์สินก็คือโดนติดสินบนจากพระมเหสีอีกองค์หนึ่งอะค่ะ ที่ไม่ชอบนางจันเทวีเนาะ ที่ติดสินบนเนี่ยขัดสนด้วยคนเขามากมายนะคะ จึงจะฆ่าเทวีก็สงสารค่ะ จะฆ่านางจันเทวีก็สงสารฆ่าไม่ได้นะคะ มารยาว่าไปดั่งใจหมายนะคะ มารยาคืออะไรคะลวงหลอกนะคะ ให้ไปดั่งใจหมาย เสร็จแล้วคะไหนไหนไปไม่พ้นเป็นคนตายและเห็นนางจันเทวีลักษณะดูแล้วเนี่ย ถึงไม่ฆ่าเนี่ย ก็ดูเหมือนท่าทางเหมือนคนตายและสงสัยต้องไปละเหละหนในป่าแน่ๆเลย ก็เลยฆ่าไม่ลงนะคะ เสร็จแล้วจะลองดาบกลายเล่มนี้ดูนะคะ เพื่อเพื่อนกันช่วยฉุดยุดไว้นะคะ เพื่อนที่เป็นเพื่อนทหารเนี่ยช่วยดึงฉุดยุดไว้นะคะ เสร็จแล้วผิดไปไม่ได้อย่าจู่รู้นะคะ ตามกรรมตามเวรนางโฉมตรูนะคะ ตามกรรมตามเวรนะคะ นางโฉมตรูก็คือนางรูปนะรูปงามก็คือ แล้วแต่พระมเหสีค่ะปล่อยไปตามเวรตามกรรมนะคะ จู่รู้จะพากันวุ่นวาย ไม่คิดถึงตัวกลัวกรรมเลย เวลามาทำเองง่ายๆนะคะ ถึงชั่วดีเล่าเจ้าเป็นนายนะคะ จะทำผิดคิดร้ายก็ไม่ดี ก็คือเพื่อนที่ไปกับทหารที่ไปส่งตัวนางจันเทวีที่จะเอาไปฆ่าค่ะ ก็คือชื้อยื้อยุดฉุดไว้ว่าไม่ให้ฆ่ายังไงเขานางจันนี่ก็เป็นนายนะคะ เสร็จแล้วอะไรต่อคะ เสร็จแล้ว กลับไปบ้านเราจะดีกว่าว่าพาทางลานางโฉมศรีก็คือบอกว่าที่ใจเมตตาปานีบ้างข้าวของมีก็ให้ทาน ก็คือว่าปล่อยแล้วก็บอกให้นางจันเทวีเนี่ยกลับบ้านไปเถอะนะคะ กลับบ้านไปจะดีกว่า เพราะว่านางจันเทวีเนี่ยมีความเมตตา เพราะเวลามีอะไรเนี่ยก็ให้ทานตลอดเลยนะคะ แล้วออกนาวาคลาไคลนะคะ ก็คือออกเรือนะคะ ไปดูไปใจหายน่าสงสาร ฝ่ายว่าเสนีที่เป็นพานงุ่นง่านไม่ไหว้ไม่ลาใครนะคะงุ่นง่านโกรธฮึดฮัดกระวนกระวายนะคะ ไม่ลาเลยนะคะ เมื่อนั้นมเหสีนะคะ โศกาคือเศร้าโศกอยู่ในป่าใหญ่นะคะ เสร็จแล้วขึ้นมาจากท่าชลาลัยท่าชลาลัยคืออะไรคือท่าน้ำนะคะ ท่าน้ำไม่รู้จะไปแห่งใดเลยก็คือโดนปล่อยแล้วค่ะ โดนปล่อยไว้กลางป่านะคะ มาถึงป่าแล้วก็ หาหนทางไปไม่ได้ไม่รู้จะไปที่ใด นะคะ เขาบอกว่าเดินทางทางอุ้มลูกพาง เดินไปอุ้มลูกไป เห็นทุกข์แม่บ้างเพราะสังเอ๋ยก็พูดลำพันไปกับลูกค่ะ ลูกเห็นทุกข์แม่ไหมอุ้มไปร้องไปเนาะบุกป่าฝ่าภัยแม่ไม่เคยเลยนะคะ บุกป่าฝ่าภัยฝ่าป่าฝ่าพงป่าไปแม่ไม่เคย เพราะกรรมซามเชยเจ้าเกิดมา เพราะกรรม หญิงงามนะคะ หรือผู้เป็นที่รักก็คือเพราะกรรมของลูกทำให้ที่เจ้าเกิดมาเนาะก็เลยทำให้ชะตาของแม่ต้องมาอยู่อย่างนี้นะคะ อันนี้คือนางพูดเนาะแต่เดี๋ยวหน้า13หน้า14เดี๋ยวมาต่อกันพรุ่งนี้นะคะ อันนี้เป็นแปลคร่าวๆนักเรียนพอทันคำศัพท์ไหมเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนวงคำศัพท์นะวงคำศัพท์แล้วก็ไป หาความหมายมาเนาะ
วง
อ่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาต่อกันนะคะ เพลินไหมฟังแล้วเพลินไหมคะ
จะหลับแล้วค่ะ
เพลินนะ อย่าเพิ่งหลับนะ มันยาวนะคะลูก บทละครมันค่อนข้างยาวเนาะแต่อย่าหลับนะ
ผมยังอ่านไม่จบเลยครู
ไปอ่านมาล่วงหน้าเลยก็ได้ อ่านมาให้รู้คร่าวๆว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
ยังอ่านไม่จบ
ให้คร่าวๆเนาะ โอเคเนาะวันนี้ก็ไว้เท่านี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาต่อ
ไม่จบ
เดี๋ยวครู
ยังอ่านไม่จบ
สอนพี่เขาละ เนาะเจอกันคาบต่อไปสังคมนะคะ โอเคเนาะวันนี้ไว้แค่
ครับ
ค่ะ